สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตาม Subscriber สายฟุตบอลกันทุกๆคนนะครับเจอกันเป็นประจำเกือบทุกวันที่มีฟุตบอลนะครับสำหรับคุยก่อนเกมวิเคราะห์บอลเดี่ยวคืนนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับค่ำคืน Friday Night คืนนี้ยกจากในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมท้ายตารางอย่างแพะบ้าโคโลญวันนี้เล่นเป็นเจ้าถิ่นพบกันมาเยือนของทาง RB ไลป์ซิกนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงในขออภัยนะฮะตีสองครึ่งในค่ำคืนนี้นะฮะอ่ะมาพูดถึงสองทีมนี้กันก่อนเทียบกันแล้วนะครับในเรื่องของอันดับตารางคะแนนยังไงโคโลญก็ดูเป็นรองกว่านะครับ RB ไลป์ซิกตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ของตารางซึ่งกำลังแย่งชิงในส่วนของการเป็น top four กับ วี เอฟ บี สตุตการ์ดและก็ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะแรงจูงใจมีอยู่แล้วนะครับสำหรับ RB ไลป์ซิกและก็อันดับก็ดูเหนือกว่าสิ่งที่โคโลญดูเป็นต่อก็คงจะเป็นแค่ในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าถิ่นแค่นั้นเองนะครับขุมกำลัง RB ไลป์ซิกปีนี้ผมชอบแนวรุกของพวกเขานะครับแต่รู้สึกว่าปีนี้แนวรับจะมีปัญหานิดนึงและก็บวกกับในส่วนของที่ RB ไลป์ซิกขายตัวหลักไปด้วยนะครับก็ดูอาจจะ drop ๆไปนิดนึงแต่ก็ยังคงมาตรฐานอยู่สำหรับ RB ไลป์ซิกนะครับทีมที่ทุกคนน่าจะจับตามองอยู่ก็คงจะเป็นทีมเยือนแน่นอนนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาคู่นี้ยังไงขอไปสรุปผลในไลน์เมื่อวานกันก่อนนะครับในไลน์เมื่อวานเล่นไปสามคู่นะครับผสมผสานกันไประหว่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็ยูโรปาลีกนะครับคู่แรกจากยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสูงสามเม็ดนะครับสำหรับคู่วิลล่ากับอาแจ็คก็ยิงกันไปสี่เม็ดพอดีนะครับวิลล่าชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์สูงสามกินเต็มนะครับและเวสต์แฮมกับไฟบวกอันนี้ต่อเวสต์แฮมไปในราคาครึ่งควบลูกนะครับจบเกมนะครับเวสต์แฮมถล่มไปห้าประตูสูงไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับตามเวสต์แฮมกินเต็มนะครับและคู่ที่ผมมั่นใจกว่าสองทีมที่ผมเลือกไว้นะครับสองบีที่ผมเลือกไว้ก็คงจะเป็นเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับต่อไปสองเม็ดซึ่งก็ยิงไม่ถึงเพดานนะครับยิงกันแค่สามประตูต่อสองนะครับถ้าใครฟังคลิปเมื่อวานตามสูงกินเต็มนะครับแต่ถ้าตามเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปสองเสียเต็มนะครับในส่วนของเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็มีนิดนึงนะครับเพราะว่าบอลต่อยูโรปาลีกเข้าเกือบทุกคู่นะครับยกเว้นคู่ที่ผมเลือกนั่นก็คือเลเวอร์คูเซ่นนะฮะเวสต์แฮมก็เข้ามิลานก็เข้าเบนฟิก้าก็เข้านะครับเพราะต่อในราคาปอปอแค่นั้นเองกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับบีอาร์เอลก็เข้านะครับบอลต่อลิเวอร์พูลโอ้โหอัดหนักเลยนะครับยิงไปหกประตูต่อหนึ่งนะครับโมเมดซาร่าทำประตูได้ด้วยนะแล้วก็ไบรตันกับโรม่าบอลต่อก็เข้านะครับไบรตันเจ้าถิ่นชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับอตาลันตาก็เข้านะครับสำหรับบอลต่อชนะไปสองประตูต่อหนึ่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับบอลต่อเข้าทั้งหมดยกเว้นเลเวอร์เบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นคือคู่ที่ผมมั่นใจที่สุดสุดยอดไหมฮะสำหรับการเลือกในการลงทุนนะครับวันนี้ก็มาลุยกันต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับในค่ำคืน Friday Night อาจจะยังไม่มีสเต็ปนะครับก็คงจะกดเต็งไปสักสองตัวที่ผมมั่นใจนะครับยังไงรอรับในไลน์ได้เลยนะครับ แอท บี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับหากใครแอดมาแล้วนะครับก็ส่งสติกเกอร์สักอันหนึ่งมาเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับการ broadcast เผื่อมันจะส่งไปไม่ถึงนะครับอย่างน้อยก็มีการสนทนากันนิดนึงก็อาจจะทำให้ การ broadcast ไม่มีปัญหาหรือว่าโพสต์ใน ไลน์ นะครับยังไงมาติดตามกันได้ แอท บี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับอ่ะโอเคมาดูความเป็นไปได้กันก่อนว่าทีมไหนจะได้เป็นทีมทำกำไรในคืนนี้นะครับเริ่มกันที่ในส่วนของ line up นะฮะ line up วันนี้โคโลญมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ มีตัวหลักอย่างเครนนะครับเบอร์ สิบเอ็ด คนนี้แต่ก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมายนักนะครับเนื่องจากระบบทีมโคโลญในปีนี้ก็จัดว่าแย่นะครับหาชัยไม่ค่อยได้นะในเรื่องของการเก็บชัยในจับต้องไม่ได้เลยนะครับและเกมในบ้านผมไปดูมาก็คือไม่ได้สร้างความเป็นต่อให้กับทีมตัวเองเลยนะครับซึ่งเรามาเจอกับเกมใหญ่ที่ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับหนึ่งแต้มก็ได้หรือว่าสามแต้มก็ได้นะครับสำหรับ RB ไลป์ซิกก็มาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับตัวหลักแนวรุกครบชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเพนดาเซสโกนะครับออโมฝั่งขวานะครับไฮดาร่าชาวเกอร์แล้วก็ซิมมอนนะครับซึ่งมีความเร็วมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับเบอร์ ยี่สิบ คนนี้ หลังก็ถือว่าครบเครื่องนะครับแต่ก็มีฟอร์มที่แผ่วๆกันนึงเสียประตูกันเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับปีนี้เฮนริกนะครับซิมาคานออบานแล้วก็รวมนะครับกูลัสซี่เป็นผู้รักษาประตูถ้าให้คะแนนนักเตะตอนนี้นะผมก็น่าจะยกให้ RB ไลป์ซิกวันเหนือกว่านะครับแต่อาจจะไม่มากอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของการเยือนด้วยนะครับซึ่งผลงานการเยือนปีนี้ RB ไลป์ซิกก็ดูไม่ค่อยจะเข้าท่าสักเท่าไหร่นะครับมีกลัวเสมอเหมือนกันนะครับแต่อีกทางหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นชนะได้นะครับให้คะแนนตอนนี้บวกกับการเยือนของไลป์ซิกด้วยนะผมก็อาจจะดูแบบว่าไม่เหนือกว่ากันมากนะครับโคโลญสี่สิบแล้วก็ RB ไลป์ซิกหกสิบนะครับผลงานการเจอกันนะครับทาง RB ไลป์ซิกเก็บชัยได้เยอะกว่า หก ครั้งนะครับเสมอกันไปห้านะครับแล้วก็โคโลญชนะไปสองครั้งนะครับล่าสุดที่เจอกันโดนไลป์ซิกถล่มมา หก ประตูต่อศูนย์ในศึกบุนเดสลีกานะครับส่วนใหญ่ก็เจอกันในลีกนี่แหละนะฮะก่อนหน้านั้นไปเยือนโคโลญนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเคยเล่นในบ้าน RB ไลป์ซิกเสมอ สองสอง ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สามหนึ่ง ที่ RB ไลป์ซิกชนะนะครับและก็เป็นการเยือนครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนนะครับโคโลญเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้าดูจากห้านัดนี้นะครับเกมที่ไปเยือนนะครับเกมที่ RB ไลป์ซิกไปเยือนไม่สามารถชนะได้สองนัดติดแล้วนะครับถ้าเป็นเกมในบ้านก็ยังลุ้นชนะได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเกมออกได้สองหน้านะครับไม่เกิดการเสมอเกิดขึ้นก็ชนะตามระดับของ RB ไลป์ซิกไปนะครับอ่ะก็มีมีหวั่นนิดนึงมีหวั่นนิดนึงที่การเล่นในบ้านของโคโลญกับสถิติเสมอนี่เกิดขึ้นบ่อยก็อาจกลัวเสมอนิดนึงนะครับและก็ที่จะลุ้นได้ก็คงจะลุ้นให้ RB ไลป์ซิกบุกมาชนะเพื่อสามแต้มในการลุ้น top four กับดอร์ทมุนด์และ เอ บี เอฟ บี สตุตการ์ดต่อไปนะครับอ่ะถ้าดูจาก head to head ก็ยังเป็นสถิติสองหน้าอยู่นะครับในเรื่องของโคโลญอาจจะมานิดนึงแต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของฟอร์มนะครับหวังยากนะครับสำหรับโคโลญในเรื่องของการเก็บชัยแต่หวังเสมออาจจะได้อยู่นะครับล่าสุดก็ไปเสมอกับโบรุสเซียมึนเซนกลัดบักมา สามสาม นะครับหากแพ้ทางเบเยอร์เลเวอร์คูเซน ศูนย์สอง นะครับเสมอกับทางสตุตการ์ดนะครับทีมอันดับ สาม หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเสมอกับทีมอันดับสามได้นะครับสำหรับปีนี้แล้วก็ไปแพ้เวร์เดอร์เบรเมน ศูนย์หนึ่ง นะครับเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมแกร่งๆดันไปเสมอนะครับแต่ทีมที่แบบว่า ไม่น่าชนะดันชนะเออไม่น่าแพ้ดันแพ้นะครับผมก็ดูจากทรงนี้แล้วก็หวังชัยไม่ได้แต่หวังเสมอได้นะครับสำหรับฟอร์มของ เอฟ ซี โคโลญจน์นะครับส่วน RB ไลป์ซิกนะครับยังพอมีหวังในเรื่องของการเก็บชัยเพราะว่าฟอร์มกำลังก็โอเคอยู่นะครับเกมที่แพ้ก็แพ้กับเกมใหญ่สองนัดนะครับนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิก สองหนึ่ง แล้วก็ไปเสมอเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือเจอกับกลางตารางท้ายตารางเก็บเรียบหมดเลยนะครับอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค สองศูนย์ ในลีกนะครับบุกไปถล่มโบคุม หนึ่งสี่ และก็ล่าสุดเก็บความมั่นใจไว้ได้จากการชนะดาร์มสตัดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเจอถ้าดูจากระดับทีมที่ไลป์ซิกเจอนะครับอ่ะกลางตารางท้ายตารางมีหวังชนะได้นะครับแต่ถ้าเจอเกมใหญ่ก็ไม่น่าใส่เท่าไหร่สำหรับ RB ไลป์ซิกปีนี้นะครับอ่ะก็หวังชนะได้อยู่นะครับแต่ถ้ากลับมาดูฟอร์มโคโลญจน์ก็หวังเสมอได้เหมือนกันนะครับเอามาดูราคาก่อนนะครับอ่ะราคาไม่ได้เอามานะครับต้องขออภัยกันด้วยเหมือนจะเอามาแล้วนะอ๋อผมลืมโหลดรูปมานะครับไม่เป็นไรดูในส่วนของ ผลงานการเล่นในบ้านเพิ่มก็แล้วกันนะครับอ่ะผมก็จะพูดถึงราคาก่อนวันนี้ราคาทาง RB RB ไลป์ซิกนะครับก็เปิดมาที่ครึ่งควบลูกกับหนึ่งลูกนะครับถ้าใครเชียร์ RB ไลป์ซิกอย่างน้อยก็หวังสักหนึ่งเม็ดนะครับในการเก็บชัยหรือว่าถ้าเป็นเม็ดสองมาก็จะกินเต็มกับราคานั้นไปนะครับส่วนถ้าใครเชียร์โคโลญจน์อยู่ก็ต้องขอแค่ อ่าขอแค่หนึ่ง ขอแค่เสมอนะครับขอแค่ยันเสมอก็ได้กินกับราคานี้ก็ลุ้นได้เหมือนกันสำหรับโคโลญในการลุ้นเสมอนะครับแต่ลุ้นชนะนี่ผมเปอร์เซ็นต์นี่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ออกนะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่โคโลญเสมอนะครับและอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่า RB ไลป์ซิกชนะนะครับไม่หนึ่งเม็ดก็รอลูกที่สองเพื่อกินเต็มนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดในโทรศัพท์ก็ได้นะครับว่าสถิติสูงเป็นเป็นยังไงเวลาพวกเขาเจอกันนะครับซึ่งสายบอลเยอรมันเนี่ยก็มันต้องลุ้นสูงกันอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นสายฟุตบอลที่ยิงกันกระจายอยู่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดดูในเรื่องของตารางนิดนึงนะฮะ อืมอันนี้ผมเปิดในโทรศัพท์นะครับไม่ได้เห็นในหน้าจอนะผมก็ลืมหยิบมานะครับลืมหยิบมาต้องขออภัยกันด้วย ในส่วนของสูงแรกนะครับก็มาไม่ค่อยบ่อยนะครับมาในสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ สูงเต็มเกมนี้ก็ลุ้นได้นะครับเพราะมาในสัดส่วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครจะลุ้นสกอร์แนะนำว่าเต็มเกมนะครับแต่ครึ่งแรกไม่การันตีนะอันในเรื่องของการเก็บชัยนะครับผมขอดูผลงานในบ้านโคโลญส่วนใหญ่จะเป็นการเสมอนะครับการเสมอแล้วก็มีแพ้อยู่นัดหนึ่งนะครับ สองสี่ ในปี สองพันยี่สิบ และก็ชนะครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ RB ไลป์ซิก ก็ถ้าดูจากผลงาน RB ไลป์ซิก กับการเยือนโคโลญเนี่ยโอ้เป็นสถิติที่ออกเป็นรองซะมากกว่ากับราคาแบบนี้ด้วยนะครับ RB ไลป์ซิกสถิติไม่ดีไม่ว่าจะเป็นแฮนดิแคปหรือเรื่องของการเก็บชัยนะครับจึงทำให้น่าเป็นห่วงนิดนึงสำหรับการที่จะต่อไลป์ซิกในค่ำคืนนี้นะครับ เอามาดูผลงานในบ้านซึ่งมีโชว์อยู่หน้าจอนี้นะครับโคโลญห้านัดนะฮะแพ้ไปแพ้ไปสามชนะไปหนึ่งและก็เสมอไปหนึ่งนะครับเสมอไฮเดนเฮลแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่วันนั้นแฟรงก์เฟิร์ตโดนใบแดงไปสองคนนะฮะแล้วก็แพ้แวร์เดอร์เบรเมน ศูนย์สอง แพ้ทางเลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สอง วันนั้นโคโลญโดนใบแดงนะฮะก็เลยทำให้โดนเลเวอร์คูเซ่นกินขาดมา ศูนย์สอง นะครับอ่ะถ้าดูจากผลงานในบ้านของโคโลญนะครับ มีชนะนัดหนึ่งก็คือเป็นเกมที่แบบว่าไม่ชนะก็เกินไปแล้วนะครับเพราะแฟรงก์เฟิร์ตโดนใบแดงที่เหลือถ้าเป็นสิบเอ็ดคนเต็มเกมน่ะหวังไม่ค่อยได้นะครับผลงานในบ้านไม่ได้เป็นต่อให้กับทีมตัวเองเลยนะฮะก็ไปดูทางฝั่งการเยือนของไลป์ซิกกันหน่อยนะครับห้านัดล่าสุดนี้ก็ครับเสมอไปสองชนะหนึ่งแพ้สองนะครับแพ้สตุตการ์ดกับไบเยิร์นมิวนิกเจอเกมใหญ่ไปไม่เป็นนะครับมีเสมอเอาบวกกับชนะโบคุม อ่าโบคุมแล้วก็เสมอเรอัลมาดริดนะครับก็เป็นจุดอ่อนนิดเดียวนะครับสำหรับเบลซิกนะครับเกมที่แพ้ก็คือแพ้ทีมต้นตารางในปีนี้อย่างสตุตการ์ดบาเยิร์นนะครับแมนซิตี้วอล์ฟบวกอันนี้ก็ไม่นับก็แล้วกันนะครับแต่เวลาเจอกับกลางตารางท้ายตารางเกมเยือนอาจจะหวังได้ยากนิดนึงแต่ก็พอจะหวังได้สำหรับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับอ่ะก็เปอร์เซ็นต์จับต้องยังไม่ค่อยได้อาจจะแตะๆได้นิดนึงสำหรับทาง RB ไลป์ซิกนะครับมาดูผลงานระดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบหก คะแนนหากได้คะแนนวันนี้นะครับก็จะแซงดอร์ทมุนด์นะครับกดดันดอร์ทมุนด์ต่อเนื่องในส่วนของการแย่ง top four อันดับสี่นะครับแต่ถ้าแพ้ก็จะคงอยู่ที่ สี่สิบหก คะแนนแล้วก็ต้องลุ้นให้ดอร์ทมุนด์แพ้ด้วยนะครับถ้าต้องการในส่วน top four จริงก็คงจะต้องเก็บชัยในวันนี้ให้ได้นะครับแรงจูงใจยังมีอยู่ส่วนทางโคโลญจน์นะครับตอนนี้มี สิบแปด คะแนนก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตกชั้นสูงนะครับเพราะว่ายังห่างอันดับ สิบห้า ไปตั้งหลายคะแนนเหมือนกันนะครับถ้านับก็แปดคะแนนเลยนะครับอ่ะก็มีลุ้นไหมผมว่าก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับลูกได้เสียก็ติดลบเยอะซะด้วยนะครับยี่สิบสามลูกเลยนะสำหรับการติดลบของโคโลญจน์นะฮะอ่ะดูจากผลงานตรงนี้แล้วแรงจูงใจก็คงจะยกไปที่ทีมที่ใหญ่กว่าอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับและผลงานการเยือนแค่มัน อาจจะจับต้องไม่ค่อยได้แต่พอจะแตะได้นะครับยังไงก็ฝากเชียร์ RB ไลป์ซิกด้วยนะครับถ้าจะสรุปคืนนี้ก็เห็นเปอร์เซ็นต์กันอยู่นะครับการเสมอมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและการชนะก็คงการชนะของทีมเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกทีมต่อนะครับอยู่เกิดขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็คงจะเอาเปอร์เซ็นต์ที่มันอยู่ได้เปรียบกว่านะครับราคาอาจจะเปิดมาแบบเสียวๆไส้กันหน่อยสำหรับในบอลวันศุกร์นะครับกลัวจะเป็นบอลงานบอลผ้าป่าเหมือนกันนะครับ RB ไลป์ซิกต่อในครึ่งลูกกับหนึ่งลูกยังไงก็คิดว่าน่าจะชนะเพื่อสามแต้มแล้วก็ top four แข่งกับดอร์ทมุนด์ได้นะครับหนึ่งลูกเจ้าสองลูกกินเต็มนะครับแล้วแต่ราคาที่เลือกไปผมขอเล่นไปที่เปอร์เซ็นต์ที่น่าจะเป็นได้เปรียบกว่าก็คือต่อ RB ไลป์ซิกแล้วก็น่าจะเอาตามสถิติสูงด้วยนะครับสูงเต็มเกมสูงแรกไม่น่าผ่านนะฮะสรุปก็เต็งไลป์ซิกแล้วก็สูงเต็มเกมนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการคุยก่อนเกมวิเคราะห์บอลเดี่ยวคืนนี้นะครับสำหรับคู่โคโลญจน์แล้วก็ RB ไลป์ซิกหวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องดูบอลนอนกินกันหน่อยนะครับก็จะได้มีกำลังใจหาข้อมูลนะครับมาพูดคุยแบบเป็นกันเองแบบนี้ในทุกๆวันเพลินๆกันไปนะครับคลิปก็ไม่ยาวมากประมาณสิบห้านาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีบางวันข้อมูลเยอะก็อาจจะปาไปถึงยี่สิบห้านาทีเลยนะครับชอบสไตล์การพูดคุยหรือว่าการวิเคราะห์บอลของผมยังไงก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไม่มีแนวทางในใจยังไงนะครับสามารถมาตามใน ไลน์ ได้เลยนะครับคัดคู่ที่มั่นใจที่สุดในแต่ละคืนส่งไปไม่เกินสองทุ่มนะครับก็ใน ไลน์ แอท บี ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตามมาได้เลยนะครับวันนี้คงขอลากันไปก่อนวันเสาร์มีบอลลีกเยอะแน่นอนนะครับจะเป็นคู่ไหนก็รอติดตามในนี้ได้เลยนะครับสำหรับช่อง YouTube ดูบอลนอนกิน Channel ช่องนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ